สวัสดีฮะพี่พี่สวัสดีฮะป้าผัง
โอ้ไปเล่นน้ำมาลูก
ได้แล้วถึงแล้วฮะอายใจเค็มจังเลย
โอ้ปีศาจพาเล่นน้ำตัวน่ะ
ฮะ โอ้ย โอ้ยปีศาจอายดูสิน้ำเค็มปีเลยพี่พี่
โอ้เป็นไงล่ะลูก
นะอาย อายแฮปปี้อยากเห่าหมา
อ๋อมีมาพร้อม
อายดูสิมีม้าด้วยอ่ะน้องม้าแฮปปี้เห่าเขาใหญ่เลย
โอ้เพิ่นเล่นน้ำพุ่นน่ะ
อายอายออกกำลังกายนะ
สดชื่นสดชื่นนะ
หาแช่ตัวเค็มๆดีฮะ
เออมักดีๆนะเนาะเอาไปตากกิน
<laughs> เสร็จแล้วมันจะไปเหนื่อยแม่ไง
โอ้โห
ฮะตอนอาบน้ำเสร็จแล้วหูทรายเต็มเลย
โอ้มีบานาน่าโบดพร้อม
<laughs> ป้าบองอยู่บนนั้น <laughs> ป้าบองอยู่บนบานาน่าโบ๊ทอ่ะ
โอ้ย โอ้เป็นแต่มวนแต่ว่า
<laughs> นี่ไงพี่หมา
โอ้แฮปปี้บ่มากมาบ่ลูก
แฮปปี้เขาดูตัวใหญ่อ่ะพี่กลัวเขาดีดกระเด็นน่ะ
โอ้ผู้น่ะนักเลงคักสิไปกัดเขา
ฮะแฮปปี้ไปอาบน้ำก่อนฮะ <laughs>